เหล่านี้ว่า นรชนใด ไม่ทำตามโอวาทที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ นรชนนั้น จะต้องถึงความพินาศ เป็นเหมือนพ่อค้าทั้งหลาย ถูกนางยักษินีหลอกลวง ให้ตกอยู่ในอำนาจฉะนั้น นรชนใดทำตามโอวาท อันพระพุทธเจ้าทรงแสดงแล้ว นรชนนั้น จักถึงฝั่งสวัสดี ดุจพ่อค้าทั้งหลาย ทำตามถ้อยคำที่ม้าวลาหก กล่าวแล้วฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงถือเอายอดแห่งพระธรรมเทศนา ด้วยอมตะมหานฤพานว่า ชนทั้งหลาย เชื่อฟังคำสอน ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย